ดีนะคะทุกคน วันนี้ ครูพึ่งก็จะมาทำคลิปการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด-19 ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูพึ่งสอนอยู่โรงเรียนบ้านคลองรอย อยู่อำเภอบางสะพาน จบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สอนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านคลองรอยตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ การจัดการเรียนการสอนของครูพึ่งนะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แต่ก่อนหน้านี้ช่วงที่โควิดยังไม่ระบาด ก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ผสมผสานกับออนไลน์นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน LINE นะคะ เมื่อถึงเวลาเรียนนะคะ อย่างเช่น เวลาเรียนวิทยาศาสตร์ 10 โมงถึงเที่ยงวันพุธ นักเรียนชั้นป.5 ก็จะเข้ามาเรียนนะคะ พึ่งก็จะวิดีโอคอลด้วยโปรแกรม LINE สมาธิเสร็จนะคะ เราก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มีการเช็คชื่อเพื่อให้มีความเป็นกันเอง แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขในการเรียนนะคะ แล้วก็สนใจที่จะเรียนนะคะ ชอบทั้งวิชาเรียนแล้วก็ตัวครูคุณครูด้วย จะมีแต่คำสุภาพนะคะ พูดจาไพเราะกับนักเรียนทุกท่านนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะดูเป็นแบบอย่าง แล้วก็พูดเพราะนะคะ แล้วก็ สามารถพูดคุยกับครูได้ทุกเรื่อง สามารถถามสิ่งที่ไม่เข้าใจนะคะ กล้าที่จะถาม กล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ ภาพบางส่วนนะคะในการสอนนักเรียนนะคะ เมื่อเข้าสู่บทเรียนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แอปพลิเคชัน LINE เนี่ยดีมากนะคะ สามารถแชร์หน้าจอนะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถทำไปพร้อมๆกับ นักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็ จะตอบคำถามที่ครูถามว่า อันนี้คือข้อนี้ตอบอะไรนะคะ ก็จะได้เช็คดูว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเนื้อหาในการที่ครูสอนไปไหม แล้วก็ใน PowerPoint เนี่ยเข้าใจไหม เราก็จะมีการถามนักเรียนอยู่ตลอดนะคะ อย่างกรณีแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยเราก็สามารถเข้า Microsoft Word PowerPoint ได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ ใช้ใน Google นะคะ เราสามารถเข้า Google เอารูปมา แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้สอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับ เนื้อหาที่สำคัญนะคะ แล้วก็รูปนี่ก็จะชัดมาก แล้วก็เราก็ใช้ปากกานะคะ ในการเขียนไปกับเด็กนักเรียนได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะ ซึ่งมีการคำนวณนะคะ มีการคำนวณ แรงแต่ละฝั่งนะคะ เพื่อดูว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ เราก็สามารถ ทำไปกับเด็กได้นะคะ โดย เอา แคปรูปนะคะ มาลงใน Word แล้วก็
เปลี่ยนทิศทางได้เช่นแบบ
หาผลลัพธ์พร้อมกับเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเรียกเด็กหนึ่งคนนะคะให้ทำ
เวลาตีวอลเลย์บอลก็ได้เพื่อน under มาฝั่งนี้เธอตีกลับไปฝั่งนั้นนะคะมีการเปลี่ยนทิศทางเดี๋ยวจะคลิปให้ดู
ว่าแรงฝั่งซ้ายเท่าไหร่นะคะกี่นิวตันบวกกัน แรงฝั่งขวาเท่าไหร่กี่นิวตันบวกกัน
นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ
แล้วก็มัน
ในนี้กรณี
เคลื่อนที่เนี่ยดูหัวลูกศรว่า ทิศทางมันตรงข้ามกันก็เอามาลบกันนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าค่ามากกว่าน้อยกว่าจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็สอนเนื้อหามาแล้วนะคะ พอสอนเนื้อหาแล้วนักเรียนเข้าใจ นักเรียนก็เอามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกทักษะไปด้วยนะคะ ใน YouTube นะคะ ครูพึ่งก็ได้ทำคลิปการสอนในแต่ละเรื่องนะคะ แต่ละบทนะคะ ลงใน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะสามารถเข้าไปดู ใน YouTube แล้วก็จะแปะลิงก์ในกลุ่มต่างๆนะคะ กลุ่มวิทยาศาสตร์ป.1 ถึงป.6 เราก็จะส่งลิงก์เข้าไปในแต่ละเรื่อง นักเรียนก็สามารถดูย้อนหลังดูทบทวน เพื่อที่จะศึกษาหาความรู้และทำใบงานหรือแบบฝึกหัด
เปลี่ยนทิศทางได้เช่นแบบ
ที่ส่งเข้าไปนะคะหรือว่า
เวลาตีวอลเลย์บอลก็ได้เพื่อน
มีในหนังสือหรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนเนี่ย
under มาฝั่งนี้เธอตีกลับไปฝั่งนั้นนะคะมีการเปลี่ยนทิศทางเดี๋ยวจะคลิปให้ดู
ได้หามาเพิ่มนะคะจากใน Google นะคะ หรือมีแบบฝึกหัดที่นักเรียนมีที่ตัวอยู่แล้วนะคะ
นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ในนี้กรณี
ครูพึ่งก็จะมีคลิปมากมายนะคะ อยู่ใน YouTube นะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของแต่ละปอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงโควิด -19 นะคะโควิด -19 ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ทำตามนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดใน เวลาเรียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละบทครูพึ่งก็ได้ทำ แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำผ่าน Google Form นะคะ Google Form ผ่าน Drive ของเรานะคะ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็ เมื่อนักเรียนทำเนี่ยคะแนนก็จะมาขึ้นที่ครูพึ่งนะคะ เราก็จะเช็คได้ว่า เด็กนักเรียนคนนี้ตกตัวชี้วัดไหนผ่านตัวชี้วัดไหนนะคะ อันนี้ก็จะใส่ตัวชี้วัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอนักเรียนทำผ่าน Google Form เราก็จะเช็คจำนวนได้ด้วยว่าทำกี่คนแล้ว แล้วก็จะมีกราฟให้ด้วยนะคะ ดูว่าคะแนนข้อไหนเป็นยังไงบ้าง คะแนนแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ